ตอบได้ไหมว่าเป็นใคร ตอบได้ไหมว่าเป็นใครนะครับ backup ใหญ่ที่สุดเนี่ย backup ใหญ่ที่สุดวันนี้ก็คือวชิราลงกรณ์ นะนี่เราพูดกันตรงๆนะเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปใส่ร้ายป้ายสีหรือไปโจมตีใครแต่เราพูดกันตรงๆเลยว่า วชิราลงกรณ์นี่คือ backup อนุทิน แล้วก็ backup ภูมิใจไทยไม่ใช่เฉพาะวชิราลงกรณ์อย่างเดียวนะครับราชินีด้วยนั่นแหละนะ แล้วก็ ถ้าพูดอย่างนี้นะท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนี่ คือ ตัวจริงเสียงจริงของฝ่ายอนุรักษ์นิยม คือกษัตริย์เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าใหญ่ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมดังนั้น ไอ้ขบวนอนุรักษ์นิยมทั้งหมดเนี่ยเขาก็โหมไปนะ ไปอุ้มอนุทินไปอุ้มภูมิใจไทย และนะไอ้พรรคอื่นถึงแม้ว่านะจะแสดงตัวว่าวันนี้เนี่ยนะก็รักเอากับเจ้าอะไรต่ออะไรเขาไม่สนใจหรอก เพราะว่า วันนี้เนี่ยเขาต้องการให้อนุทินเป็นนายกเขาต้องการให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะได้ตั้งรัฐบาลเขาก็ไปดันพรรคนี้ขึ้นมา ที่ผมบอกว่าเนี่ยแหละมันได้เปรียบมากกว่าเพื่อนและเอาเปรียบมากกว่าเพื่อนก็จุดหนึ่งก็มาจากตรงนี้และผมก็ได้บอกไว้แล้วว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างที่ไอ้จุดที่ได้เปรียบเทียบเปรียบกันยังไงหนึ่งนะพออนุทินได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากไปทำ MOA กับพรรคส้มพรรคส้มหนุนให้อนุทินขึ้นมาเป็นนายกนะครับบอกว่า4 เดือนและให้ยุบสภา อนุทินมาอยู่แค่เดือนกว่าและตอนนั้นเนี่ยนะที่ทำ MOA กันใหม่ๆเนี่ยผมเป็นคนบอกว่าอย่าว่าได้4 เดือนเลยแม่งเดือนเดียวก็คุ้มแล้วนะคอยดูเถอะ นะและผมก็บอกว่านะไอ้ที่อ้างว่า4 เดือนไปทำ MOA นะและจะแก้รัฐธรรมนูญนั้นผมไม่พูดตรงๆเลยว่ามันแก้ไม่ได้ยังไงก็แก้ไม่ได้ และก็ไม่ได้แก้นะในตอนที่ทำ MOA 4 เดือนนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ผมพูดตั้งแต่วันแรก และหลังจากทำ MOA เอาอนุทินขึ้นมาเป็นนายกอนุทินนะ เบรกเรื่องคดีเขาว่าโดนเบรกเรื่องหัวสวนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอย้ายข้าราชการอะไรนะ200-300 คนและข้าราชการที่ย้ายเนี่ยมีส่วนได้เสียกับการเลือกตั้ง และมีอิทธิพลสามารถสั่งได้เลยว่าพื้นที่นี้ต้องชนะนะถ้าไม่ชนะแล้วหัวขาดกันนะ ผมอยู่กับการเมืองมาผมอยู่กับความจริงมาผมอยู่การเลือกตั้งมาสมัยที่อยู่ในประเทศไทยและผมอยู่มาหลายสมัยคลุกคลีกับวงในมา ผมรู้ว่าผู้ว่าราชการนายอำเภอนะทั้งหมดพวกนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครได้คุมมหาดไทยถ้าใครได้เป็นรัฐบาลอยู่ถ้าเลือกตั้งแล้วจะได้เปรียบนะแล้วโดยไม่ต้องย้ายหรอกครับเอาแค่ว่าไม่ต้องไปย้ายไม่ต้องไปแตะนี่แหละ ใครที่เป็นรัฐบาลอยู่ในตอนนั้นใครที่นะเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนั้นเนี่ยถ้าเลือกตั้งแล้วยังรัฐบาลยังรักษาการอยู่เนี่ยมันจะได้เปรียบสุดๆอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ว่าผู้ว่าไม่ว่าอะไรก็รู้กันอยู่ในเป็นนะเป็นประเพณีอยู่แล้ว ว่าจะต้องสนองนะจะต้องสนองตอบต่อนะรัฐบาลยังไง ต่อนายกรัฐมนตรีไงเพราะเขาให้คุณให้โทษนะ คราวนี้มันหนักกว่านั้นอีกพออนุทินขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีไม่กี่วันนะครับย้ายสารพัดย้ายอันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่านี่แหละเอาเปรียบ และเอาเปรียบคราวนี้เอาเปรียบหนักด้วยไม่มีครั้งไหนสมัยไหนที่ย้ายได้อย่างนี้ทำได้อย่างนี้ นะนอกจากนั้นแล้วก็ทำเรื่องอื่นๆอีก ท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับทำเรื่องอื่นๆอีกสารพัดเรื่อง แล้วก็เราก็รู้กันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ มันเป็นการเลือกตั้งที่ นะครับใช้เงินกันมหาศาล ไอ้เงินนั้นผมไม่ต้องมาพูดเลยครับนะว่าเงินมาจากไหนแต่เราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้พรรคที่ใช้เงินมากที่สุดนะครับใช้เงินมากที่สุดก็คือพรรคภูมิใจไทยกับพรรค กล้าธรรมนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าผมมานั่งด่านั่งอะไรนะครับผมไม่ได้นั่นนะแต่ผมก็เอาข้อเท็จจริงมาพูดให้ท่านฟังกันนี่คือจุดได้เปรียบจุดที่สองนะครับ และก็เงินเนี่ยกับการซื้อเสียงเนี่ยนะครับ มันเป็นของคู่กัน นะเท่านั้นยังไม่พอการซื้อเสียงจะมีประสิทธิภาพได้หรือไม่ได้ มีเงินเท่ากันนะวิเตอร์คูณกับผมมีเงินเท่ากันแต่ผมเป็นรัฐบาลผมคุมกลไกรัฐทุกอย่างคุมตำรวจคุมข้าราชการคุมผู้ว่าคุณนายอำเภอคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านผมคุมได้ทุกอย่างแต่มิสเตอร์คูณเนี่ยนะไม่มีอำนาจอะไรเลยเงินเท่ากันเนี่ยนะ การซื้อเสียงเนี่ยนี่สมมุติว่าให้ซื้อด้วยกันด้วยนะ มิสเตอร์คูณก็ซื้อผมไม่ได้นะครับเพราะว่า นะครับเพราะว่าการซื้อเสียงเนี่ยมันไม่ได้ซื้อเสียงนะ ด้วยเงินอย่างเดียวแต่มันซื้อเสียงผสมอำนาจนะครับผสมอำนาจไปด้วย ดังนั้นเนี่ยนะการซื้อเสียงของพรรคหนึ่งพรรคใดวันนี้ไม่รู้ใครจะบอกว่าพรรคไหนซื้อเสียงก็ไปว่ากันมานะแต่ผมบอกได้เลยพรรคที่บอกว่าวันนี้ซื้อเสียงกันขนาดหนักที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะ ซื้อเสียงกันขนาดหนักวันนี้มันมีอำนาจรัฐเข้าไปร่วมด้วยนะครับ มันมีอำนาจรัฐเข้าไปร่วมด้วยนี่ก็ยิ่งได้เปรียบหนักไปใหญ่เลย นะครับท่านผู้ฟัง นอกจากนั้นแล้ว ท่านเห็นนะ ก่อนหน้าเลือกตั้งมีการเรียกอนุทิน เข้าไปรับเหรียญเข้าไปอะไรต่อมีอะไรนะบางคนบอกว่าโอ๊ยไอ้นี่เขา คงมีหมายนัดกันมีหมายกำหนดการนัดกันมาก่อนแล้วอะไรแล้ว ผมบอกตรงๆว่าในทางการเมืองไม่มีเรื่องอะไรที่มันบังเอิญครับ มันย่อมอยู่ใน แผนการเลือกตั้งทั้งนั้นมันย่อมอยู่ในแผนของการทำงานการเมืองทั้งนั้นดังนั้นการที่เรียกอนุทินเข้าไปรับพระราชทานหรือไป อะไรไปถวายเหรียญหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะไอ้รายละเอียดตรงนั้นไม่ต้องไปว่ากันแล้วคือเรียกเข้าไปแล้วก็ภาพออกมาในคืนวันนั้น อันนี้ก็มีผลมากๆ มีผลมากนะ แล้วยิ่ง กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับ เขาถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ครั้งหนึ่ง ในการเลือกสวในสมัยก่อนหวังว่ามีคนคงจำกันได้ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดชื่อว่านายปราโมทไม้กลัด นะถ้าผมจำชื่อผิดช่วยบอกด้วยนะครับเพราะว่ามันนานมาแล้ว นะครับปราโมทไม้กลัดเนี่ยเป็นคนที่นะครับประกบอยู่กับรัชกาลที่9นะอยู่ นะเป็นนายช่างใหญ่ของกรมชลประทานหรือไงเนี่ยนะครับ ซึ่งเวลา นะปราโมทไม้กลัดใช่ไหม ซึ่งเวลาในหลวงเขาเสด็จไปต่างจังหวัดนะครับในหลวงคือรัชกาลที่9เนี่ยจะถือแผนที่จะกางแผนที่นะครับมีปากกาแล้วก็เหงื่อก็ ไหลนะก็ไม่ต้องมีเหงื่อไหลด้วยนะใจจดใจจ่อแล้วก็ปราโมทไม้กลัดนั่งพับเพียบนะนั่งพับเพียบอยู่ นะครับแล้วก็ถวายรายงานนี่พูดแบบภาษาลิเกนะถวายรายงานเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องน้ำเกี่ยวกับเรื่องเขื่อนเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วภาพที่ปราโมทไม้กลัด นั่งพนมมือแล้วก็ รัชกาลที่9กลางแผนที่และคอเอียงเอียงอย่างนี้อยู่อย่างเงี้ยหัวแทบจะชนกันอย่างเงี้ย ภาพนี้ออกมาเผยแพร่ นะและปราโมทไม้กลัดลงสมัครสว คราวนั้นภาพนี้ออกไป <coughs> จะด้วยเหตุบังเอิญหรือไม่ก็แล้วแต่ปรากฏว่าปราโมทไม้กลัดเนี่ยนะครับมาอันดับหนึ่งได้คะแนนสูงสุดในประเทศไทยสวที่ได้คะแนนสูงสุดในประเทศไทยได้มาอันดับหนึ่ง ที่ผมยกตัวอย่างอันนี้มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก็เพราะว่า <coughs> ภาพของคนที่ ไปอยู่กับกษัตริย์ภาพระหว่างคนกับกษัตริย์ที่มีนะ มีภาพออกมาในลักษณะนะอย่างนี้เนี่ย มันส่งผลต่อจิตใจต่อสังคมไทยนะครับ ท่านผู้ฟัง ดังนั้นภาพคืนก่อนการเลือกตั้ง ภาพของอนุทิน ที่เข้าเฝ้าหรือเข้าไปถวายเหรียญหรือถวายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ ภาพนี้ออกมานี่ก็ยังมีผลต่อการเลือกตั้งนะครับนอกจากนั้นแล้ว ในเครือข่ายของอนุรักษ์นิยม นะครับบางคนก็บอกว่าไปเอากระแสรักชาติร่างชาติอะไรต่ออะไรเข้ามาด้วยอันนั้นก็ใช่ แต่อันนั้นแหละครับ ไม่ว่ากระแสชาตินิยมหรือกระแสอะไรต่อมีอะไรที่ถูกปั่นขึ้นมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะมันมาจาก ขบวนของฝ่ายอนุรักษ์นิยม มันมาจากขบวนของฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะครับ ทีนี้ เรานะครับ ต้องถอยกลับมานิดหนึ่งระหว่างที่เรากำลังโกรธพรรคนั้นพรรคนี้ บางคนก็โทรมาบอกผมว่าให้ผมจัดหนักกับพรรคส้ม ผมถามว่าไปจัดหนักกับเขาทำไม นะมันเรื่องเลือกตั้งก็ผ่านไปแล้วจะแพ้ชนะพรรคส้มก็แพ้พรรคส้มเองเนี่ยน่าจะนะเสียใจมากกว่าใครเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดให้ฟังว่าถ้าใครเชียร์พรรคไหนควรจะรู้สึกยังไงแต่ผมก็ถามว่าทำไมผมไม่จัดหนักกับพรรคส้มก็บอกว่านี่แหละเพราะพรรคส้มนี่แหละ เพราะพรรคส้มนี่แหละที่ทำให้นะ อนุทินได้กลับมาใหม่และใหญ่กว่าเก่า และวันนี้ใหญ่กว่าเก่าเนี่ยนะครับไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาด้วย นะหนูธรรมดาวันนี้กลายเป็นซุปเปอร์หนูไปแล้วนะครับกลายเป็นหนูอวกาศไปแล้วตอนนี้นะครับ ก็เพราะพรรคส้มก็บอกนี่แหละ MOA พรรคส้มเนี่ยนี่แหละทำลายฝ่ายประชาธิปไตยกันเอง และวันนี้เพราะ MOA พรรคส้มนี่แหละนะครับวันนี้ไปทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันเข้มแข็งและมันยึดประเทศไทยไป วันนี้มันยึดไปหมดแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะพรรคเพื่อไทยเอาพรรคส้มนะเอาพรรคน้ำเงินออกมานะ จะลงหลุมอยู่แล้วแต่ว่าพรรคส้มไปขุดนะไปดึงผีจากหลุมออกมาเลยวันนี้มันกลายเป็นซอมบี้อาละวาด